สวัสดีค่ะ Sasideni Crafts นะคะ วันนี้นะคะจะแบ่งปันค่ะวิธีการถักงานแกรนนี่สแควร์ ดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับตกแต่งงาน ดี ไอ วาย ต่างๆค่ะ ลักษณะของงานนะคะก็จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะถักดอกไม้ก่อนค่ะ แล้วค่อยวนสี่เหลี่ยมอีกสามแถวนะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับทำกระเป๋าทำผ้าห่มหรือว่าทำเป็นหมวกก็ได้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีไหมพรมสี่ไพค่ะ มีกรรไกรนะคะ เข็มเก็บปลายไหม แล้วก็ใช้เข็มทองสองหัวเราจะใช้ด้านเบอร์สี่ทับศูนย์ค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือถักไปพร้อมกันนะคะ เริ่มต้นจากเกสรก่อนค่ะ เราจะขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสี่ห่วงโซ่นะคะ ล็อกไหมก่อนค่ะ ขึ้นโซ่สี่ค่ะ จากนั้นจะคล้องให้เป็นวงกลมที่โซ่ที่หนึ่งนะคะ ใน ในแถวที่หนึ่งนะคะ เราจะขึ้นโซ่ไปหนึ่งค่ะ แล้วก็จะถัก X Single Crochet ลงที่วงกลมนะคะ ทั้งหมดแปดครั้งค่ะ เมื่อถัก X ทั้งหมดแปดครั้งแล้วนะคะ เราก็จะลอดเข็มผ่านที่ห่วงโซ่แรกค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ขึ้นโซ่ไปหนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก X ลงที่หลักเดิมหรือว่าช่องเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ เราขึ้นโซ่ไปสี่ค่ะ คล้องลงที่หลักถัดไปนะคะ ขึ้นมามีสองแล้วก็รวบหมดค่ะ เราจะทำในลักษณะแบบนี้นะคะ จนครบทั้งหมดแปดหลักนะคะ หรือว่าแปดครั้งค่ะ โซ่สี่นะคะ แล้วก็ถัก single crochet ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ เราจะลงตรงที่เราขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ คล้องลงแล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ขึ้นโซ่ไปหนึ่งแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เราก็จะได้ช่องทั้งหมดแปดช่องนะคะ สำหรับทำเป็นกลีบดอกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักกลีบดอกค่ะ ไหมสีที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะลอดเข็มผ่านที่ช่องแรกก่อนนะคะ ดึงไหมสีม่วงมาค่ะ พับลายไหมสีเหลืองมานะคะ จากนั้นขึ้นโซ่ไปสามค่ะ ถักพอสองคอทั้งหมดสามครั้งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ คล้องลงที่ช่องเดิมค่ะ ขึ้นมามีสี่นะคะ รวบสอง สองครั้งแล้วก็ครั้งที่สามรวบหมดค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ คล้องลงที่ช่องเดิม ขึ้นมามีสี่นะคะ รวบสองครั้งที่หนึ่ง รวบสองครั้งที่สอง รวบสองครั้งที่สามนะคะ ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเราจะปิดกลีบนะคะ ปิดกลีบค่ะ โซ่สามค่ะ คล้องลงที่ช่องเดิมค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ เราจะไปต่อกลีบที่สองนะคะ ขึ้นโซ่ไปหนึ่งค่ะ จากนั้นก็คล้องลงที่ช่องที่สองนะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ เก็บปลายไหมด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปสามนะคะ ทำซ้ำในแพทเทิร์นเดิมค่ะ คือโซ่สามนะคะ แล้วก็พอสองคอสามครั้งค่ะ ลงที่ช่องเดียวกัน จากนั้นก็ปิดกลีบนะคะ โซ่สามค่ะ คล้องลงที่ช่องเดิม ดึงไหมผ่านห่วง เราก็จะได้กลีบดอกไม้สองกลีบแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ไปที่กลีบถัดไปค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็คล้องลงที่ช่องถัดไปค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงขึ้นโซ่ไปสามเพื่อทำกลีบถัดไปนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ คล้องลงที่ช่องเดิม ขึ้นมามีสี่รวบสองทั้งหมดสามครั้งนะคะ เราจะทำซ้ำในลักษณะแพทเทิร์นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดแปดกลีบนะคะ ตอนนี้ก็ตัดมาที่กลีบสุดท้ายแล้วค่ะ โซ่สามแล้วก็ปิดกลีบนะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ไปที่กลีบถัดไปก็โซ่หนึ่งนะคะ คล้องลงค่ะที่ช่องแรกนะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ล็อกงานนะคะ ขึ้นโซ่ไปหนึ่งแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้นะคะ แล้วก็จัดแต่งให้สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ ในแถวถัดไปเราจะถักสีเขียวค่ะ ล็อกปลายไหมก่อนนะคะ เราจะลอดเข็มผ่านที่หลักแรกนะคะ ตรงที่เราจบงานค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ ตรงที่โซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นขึ้นโซ่ไปหนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก X ลงที่เดิมอีกหนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปเราก็ถักโซ่ไปสี่ค่ะ เราจะคล้องลงหรือว่าถัก X X นะคะ ที่โซ่หนึ่งนะคะ อ้อมผ่านด้านหลังค่ะ ถัก X นะคะ ก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปนะคะ ขึ้นโซ่ไปสี่โซ่ค่ะ แล้วก็ทำซ้ำในแพทเทิร์นเดิมนะคะ คล้องลงที่โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งในระหว่างกลีบของสีม่วงค่ะ ขึ้นมามีสองรวบหมดนะคะ โซ่สี่ค่ะ คล้องลงที่โซ่หนึ่งนะคะ ขึ้นมามีสองรวบหมดค่ะ ถัก X นะคะ หรือว่า Single Crochet ค่ะ เราจะถักในลักษณะแพทเทิร์นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดแปดหลักนะคะ เมื่อถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะคล้องลงที่โซ่หนึ่งตรงที่เราขึ้นไว้ช่วงเริ่มต้นนะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ต่อไปเราจะถักในแถวที่สี่นะคะ เกี่ยวไหมมาค่ะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ ขึ้นโซ่ไปสามค่ะ แล้วก็ถัก F ลงไปสองครั้งนะคะ ในช่องเดิมค่ะ F คือพอหนึ่งคอหรือว่า Double Crochet นะคะ ดี ซี ค่ะ ต่อไปค่ะ คั่นงานนะคะ โซ่สองค่ะ แล้วก็ถัก สาม เอฟ ลงไปที่ช่องเดิมนะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งค่ะ ถักโซ่สองเพื่อเป็นการขยายเป็นมุมนะคะ จะได้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ ในช่องถัดไปค่ะ เราจะถัก F ลงไปสามครั้งนะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งค่ะ ที่ช่องเดิมนะคะ โดยไม่มีโซ่คั่นนะคะ ก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะถักให้เป็นมุมนะคะ ถัก F ลงไปสามครั้งค่ะ แล้วก็ถักโซ่สองนะคะ คั่นค่ะ ถัก F ลงไปอีกสามครั้งนะคะ ที่ช่องเดิมค่ะ เราก็จะได้งานสองมุมแล้วค่ะ แล้วก็มี สาม เอฟ ขั้นตรงกลางนะคะ ต่อไปนะคะ ถัก สาม เอฟ นะคะ ที่ช่องเดียวกันค่ะ ช่องถัดไปจะเป็นมุมนะคะ ถัก สาม เอฟ ค่ะ โซ่สองแล้วก็ สาม เอฟ นะคะ ตอนนี้ก็ตัดมาถึงช่องสุดท้ายแล้วค่ะ ถัก สาม เอฟ นะคะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ มีสี่มุมค่ะ เชื่อมงานค่ะ คล้องลงที่ห่วงโซ่แรกนะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ต่อไปก็ลอด ลอดเข็มผ่านนะคะ ดึงไหมผ่านห่วง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองจะมาที่ตรงกลางระหว่างโซ่สองนะคะ ล็อกไหมค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เราก็จะได้งานแถวที่สี่ในลักษณะแบบนี้เริ่มจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ต่อไปค่ะแถวที่ห้านะคะ สีขาวค่ะ ล็อกปลายไหมก่อนค่ะ ลอดเข็มผ่านที่ตรงที่เราจบงานนะคะ ดึงสีขาวมาค่ะ ถักโซ่ค่ะ ขึ้นไปสามโซ่นะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะถักลงไปที่ สอง เอฟ ค่ะ ให้โซ่สามแทน หนึ่ง เอฟ นะคะ หรือว่าแทนหนึ่งพอหนึ่งคอค่ะ ต่อไปค่ะ ช่วงมุมนะคะ ถักโซ่สองค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ คล้องลงที่ช่องเดิมค่ะ ขึ้นมามีสามรวบสองแล้วก็รวบหมดค่ะ สาม เอฟ นะคะ หรือว่าสามพอหนึ่งคอ สามครั้ง เราก็จะได้งานในลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะถัก F หรือว่าพอหนึ่งคอลงที่ช่องถัดไปเลยค่ะ จะไม่มีโซ่ขั้นนะคะ เราจะมีโซ่สองขั้นแค่ช่วงที่เป็นมุมค่ะ ตรงที่เป็นมุมอย่างเดียวค่ะ สาม เอฟ นะคะ ช่องถัดไปนะคะ เราก็ขยายชิ้นงานนะคะ จากแถวที่สี่จะมี สาม เอฟ หนึ่งครั้ง ในแถวที่ห้านี้เราก็จะมี สาม เอฟ ลงที่สองช่องค่ะ เราก็จะได้งานในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นมุมค่ะ ถัก สาม เอฟ ค่ะ ช่วงมุมจะถักโซ่สองขั้นนะคะ แล้วก็ถักซ้ำลงไปอีก สาม เอฟ ค่ะ ตรงนี้เราจะดึงไหมออกนะคะ เดี๋ยวเราใช้เข็มเก็บปลายไหมช่วยค่ะ สาม เอฟ นะคะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ช่องถัดไปนะคะ ก็จะถัก สาม เอฟ ค่ะ พอหนึ่งคอ double crochet ดี ซี ค่ะ เราก็จะถักในลักษณะแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนจนจบในหนึ่งแถวค่ะ ช่วงมุมค่ะจะมีโซ่สองขั้นนะคะ ต่อไปถักโซ่สองค่ะ สาม เอฟ ลงที่ช่องเดิมค่ะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจนจบนะคะ ตอนนี้ก็ตัดมาที่ช่องสุดท้ายแล้วค่ะ ถัก สาม เอฟ นะคะ ลงไปที่ช่องเดียวกันค่ะ ปิดงานนะคะ เราจะคล้องลงที่ห่วงแรกนะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่สองจะอยู่ตรงที่โซ่สองค่ะ แถวต่อไปนะคะ ขึ้นโซ่ไปสามค่ะ ทำซ้ำในแพทเทิร์นเดิมนะคะ โซ่สามแล้วก็ถัก สอง เอฟ ลงที่ช่องเดิมค่ะ ขั้นงานค่ะ โซ่สองค่ะ ถัก สาม เอฟ นะคะ ลงที่ช่องเดิมค่ะ เพื่อเป็นการขยายงานค่ะ ตรงโซ่สองก็จะเป็นมุมนะคะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ในช่องต่อไปนะคะ ก็จะถัก สาม เอฟ นะคะ ลงที่ช่องเดียวกันค่ะ ช่องถัดไปก็ถัก สาม เอฟ นะคะ ถัดไปค่ะถัก สาม เอฟ ค่ะ ถัก F สามครั้งที่ช่องเดียวกันนะคะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะถักตรงมุมนะคะ ถัก สาม เอฟ ค่ะ คั่นด้วยโซ่สองนะคะ ถัก F ทั้งหมดสามครั้งค่ะ เราจะถักซ้ำในแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบค่ะ ถัก สาม เอฟ นะคะ สาม เอฟ ในระหว่างมุมค่ะ ถัดไปก็ สาม เอฟ ค่ะ หรือว่า F สามครั้ง ในช่องเดียวกันค่ะ ทำซ้ำแพทเทิร์นเดิมค่ะ ในช่องถัดไปค่ะ ช่วงที่เป็นตรงตรงมุมนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ตัดมาที่ช่องสุดท้ายแล้วนะคะ ถัก F ลงไปสามครั้งค่ะ ในช่องเดียวกันค่ะ ลอดเข็มผ่านนะคะ ที่ห่วงโซ่แรกค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ขึ้นโซ่ไปหนึ่งแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ แล้วเราก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ งานแกรนนี่สแควร์นะคะ ก็ทำเป็นหมวกเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นผ้าห่ม เป็นผ้าพันคอก็สวยค่ะ น่ารักค่ะ ไหมก็เลือกได้ตามความชอบนะคะ ดอกไม้ก็เปลี่ยนสีได้ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ